ขึ้นได้ไหมสวัสดีค่ะ วันนี้พาทีมหลานๆนะคะมา ชมผาตาลุ่งนะคะนี่นะคะผาตาลุ่ง ประมาณนี้เลยนะคะผาตาลุ่งอันนี้ช่องโอบกของเรานะคะขึ้นไป นี่เป็นผาอย่างนี้นะคะนี่ ผาตาลุ่งนะคะ ไอ้ตรงนี้คือสวนเงาะสวนลำไยสวนทุเรียนที่เราไปตะกี้นะคะนี่มันอยู่ตรงนี้นะคะ ผาตาลุ่งนะคะ อู้ อุ้ยมาทำอะไรกัน มาดูผาเหมือนกันค่ะ หอบ นี่นะคะ ผาตะรุ่งวันนี้พาสมาชิกมานะคะมาชมผากัน เนี่ยค่ะ ผาตะรุ่ง เดี๋ยวพาชมนะคะนี่ ฮอตหอบ นี่นะคะ ผาขนาดนี้เลย มานี่เลยอะไรนะพิมพ์มานี่ลูก ตรงนี้ได้ฟิล นี่นะคะจะเป็นผาอย่างนี้นะคะ มีเก้าอี้มีอะไรให้นั่ง นะคะ นี่นะคะจุดชมวิวนะคะผาตารุ่งนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้สวนทุเรียนสวนลำไยที่เราซื้อมาตะกี้นะคะ นี่นะคะ นี่ช่องโอบกของเรา นี่จะเป็นผานะคะ